สวัสดีพี่น้องสวัสดีเอฟซี FC, ทุกทุกฐานเนาะเป็นยังวะทุกกใจ <laughs> มาอันมาจวนแล้วก็มาแฝกผักอยูาหานหมูพี่นอ้องสบายดีเป็น,เพ,นเพื่อนเพื่อนสาวพรเองเฮียนอยู่น้ำกันเนะเ<อ>าะคนบ้านเดียวกันสาวพรนั่นนะบนาะ <laughs> อันเดียวกัน <laughs> สาวพรกันรันงดังนะเนะสาวพรกันรังดัง <laughs> จะจะเป็นห่านเพิ่นพี่น้องเอ้ยห่านหมูสะพรตื่นมายัางไงก็จะมาผักเพิ่นดายเถื่อนมากับร้านสาว,วอันนี้มีเพื่อนเลิฟค่ะเป็นขาเป็นขาสะพร <laughs> กับแต่ก่อนก็นมาอยู่นี่แหละพี่น้องนี่ของต้งขาม ขายเฟอตอนนั้นง่ายเมื่อ,อยู่บ้านกันเลยท่านเพิ่นกะง่ายเติบยพี่นอยพัฒนาถลน,น้อยทะเลถน้อยแต่ก่อนกระเื่องน้อยเดียวยี่เพื่อนกับพัฒนาขึ้นไลยแล้วข้องลลยตอนนี้สะพอนกับสีเดือเมื่อ,อไรๆพรี่น้อยมาผักกินเข่าในหนีแนะคะจะได้เดินทางกลับเนาะ คือสิบดะไปดอกเน้องวัยที่7พี่น้องไปเลาะเพียมคองคือสิบดะไปนั่นทำเลยยันทำทางเมืองไปบ่านางเพียมคองไปบ่ปิดโควิดดิปิดบ่ปิดโควิดพี่น้องเลยเพียมคองมีดเสียงดังนะเพลินเห็ดติดป้าย ไปโฆษณาเพนักงากำน้ายมาอยู่ใหม่นะกลับเลยได้เพื่อนกนนลับแล้วบายโฆษณาสิมาลิบนำใหม่จะยามได้จะยามได้ยามมีเวียกมีงานย <c oughs> ามมีโอกาสได้ขึ้นมาสวรรค์ลงไปกันโอกาสแทบสิหายใจกับกบ่ม,มีเออดออนนลงลงไปบ้านกับบ่มีหอด โอกาสที่เด็ปเป็นดิบนำกันไผ่กะเบียงงานธุละไผ่มันเพิน่นกาหาเงินนันยังกาะผ่อนดินจ่ายดินแล้วแล้วก็หาเงินนันยังเสียเพืเ่อนบอกว่าที่เป็นปุ๊บตู่คนนะมีกับเพื่อนเสาอยู่พี่น้องเลยเสาขายของเอไาไว้ค่ะเสานะ ก็เป็นคนนุณนายซีเล็บซีมือพี่น้องเดยเจ็บครับพี่น้องเลยไปดีพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นตลาดตลาดดงพี่น่อยเดินมาตลาดดงค่ะขายส,สิหอดบ้าน,นเน่าเลยเนาะขายกับเมือ,เองเลยตลาดดงหาเบิงเ่งแนวอยู่แนวกินจากที่นี่ ตอมาเกียนี่นะยังบ่เกียบเ้านกีองกีเมนตัตคือการราคาเดียวขัก้ส่ากับค่ะมาใส่กันด้ล้อกัามันค่ะตวบบเนาะท่านาหาตดิบยังนะหอยเลือไมเลือไรอันกน เจ้าพันเจ้าพันก็ยืดเยอสามสิบพ่ม่ได้มา่กินหลัเนาไว้จะซื้อยังมากินมันมี่แต่ไม่เนาะไม่แมตอก มาอีกนะเป็นหน่วยใหญ่เนาะามไน่อยใหญ่ไมาหาเบิ่งแนวคิดไปเบิ่งวายเบิ่งแกงเบิ่งอ่อนตลาดเนาะแต่สิมีหอบ ตดนอะไรโดนเช่าพันน่บอกแค่สั่งาอางนี้นเอยากอันนี้ก็จะเป็นตลาดบรรษัทนาเดียวกันนลยมากระต่เดียวคนนี้มีแนวกินจะมันมีแนวกินแรงแรง あっ。<music> เต่ากันเต่านะนี่ <c oughs> คือเต่าเรียกเรียกอ้ปอาอปลาคอไงเนอะปลาคอตัวใ้อยเนึ่ มันเล่นบอกบางมาเล่นเออง,องล่่งวัแกนมันคีอกันนา

กระเล่นกะเล่นอันนี้ชื่อกะเล่นกะเล่นก่ยังนะไก่แจ้กไก่แจ้่บเมนไก่ตาบออันก็จะอันะขายตัวอ่าไห่อันไหนได้ไก่ตัวไรไก่ตัวนี้บอกตัวหนาสิบพันกีโอ้้จะหาดซื้อเดย cái bọn ấy sương cái sương cho bạn, cho tôi là sai, ừ. tôi em còn bác ừ. à, là không anh minh đâu, học cái anh เงินคาโหลดผู้รับจำใหม่นั่งในเรถจักบาทรดได้ได้ยังลายพี่น้องเอ้ยได้ข้าวตีเวียงผ้ามาแบ่งเถิงกับหลานสามก้อนก็มาปั้นคนละก้อนเถิงต้องคนผมมีเงินไปเนาะจ่ายคาโหลดเราเพิ่จัาเงินกันซื้อน้อไหมชื่อน้อไมไม่อยากแกงซุ่มมืออื่นประเด็จประเด็จปรุงประเด็จปรุงเ่็ แหลกคุณเจ้าเก่าเจ้าเดิมซาพรพี่น้องแซ่บคลายตําคุณสวรรค์คําวแซ่มาหวานแซ่บตัวซุตดิบมีตตดิบได้ซาพรสิเอามาปนกันมื้ออะไรมึงแซ่แน้ําเกลือเด้อเฮ้ยอันนี้แซ่บะน้ําเกลือไว้บ่แล้วเมื่อนี่ก็ต้มไว้ต้มไว้แซ่บ่ก็แซ่หละเอาต้มไว้กไ้เมื่อซาพรสิต้มไว้แกงมื้ออื่นเพราะว่าน้องเรืองกับแม่เพิ่นสิออกวัดเตามื้ออื่น ผอบองก็แม่แม่เนี่ยผอบไปเทน่ะแล้วก็จบจังแลบกแล้วนะโปร่งโปร่งเห็นเนี่ยันก็แล้วัวระไนดิอือต่อไปยังมัน้างออเบิ้ดเล็กนะเล็กเล็กหน่อยอัเดวายนั่งพี่น้องเลยอยากได้คนอยากกินคนมากเดวายก็ต้องกินกรบพ่อเนาะ mộc hội kẹ hội thử and bỏ ghetto lòai nhạy mật bóng ghetto lắm mật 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 ตัวสนค่าตัวสเคนี่ตัวน่อยก็ผมไม่เป็นแซนเแซนบอกแงงแล้วตัวสองสามพันบาทบางกับแพงตัวใหญ่สัคานี่ก็โตละสามพันบาเพื่อนมีเงินน่ะซื้อมาละแบจะได้บางตวละสี่ชิบพันอุดธรรมดาสามันสี่ชิบห้าชิบตัวนี้น่อยนี่งชิพอันนี้วลงผ้าตุกี้นั่นแหะไปเามละผาไก่เขาขายนั้น เราลองหาชิพันเขาขายพันเขาซื้อเาบ่หชา้เาซาพันนี่แหเขาซื้อเาเาเขาซื้อเราากพันไก่ได้แล้วบวดอกซื้อแล้วว่าเราไก่เราเองแล้ว่ะหาสิพันเราขายเราไปสือเราหมดตลาดเองลักษมีหาได้แวบมันขำอีเวียงฟ้าแซ่ได้ทีน้อปหอ กดิด้ยินแต่เขาบอกไม่เสบเท่าก่อนที่ได้เคยกินดอกพี่น้องเคยไปอยู่สวรรค์ก็บอกว่าซื้อกินมันแพงอันนี้แล้วบึงซ้ำก่อนเช้าซ้ำก่อนเช้าก่อนละเจ็ดพันกี่เสพเพราะมันไม่กลินหมูเขาไปเขาไปในร้านเมื่อผ่านมัใหญ่ก็เล็กน้อยหอมหอมบึงลูกนวายอ้คนนั้นเขเขิง เมืันกันอใ่ไมเพกัแนแกงห่ย่าอันนเอล้เอาอเอากระส่เอนะอ้าวพี่หลดมากได้จังว่าไปจุบเอาสีอันน้ำพนนยาวๆเยอน่ี่ก็เวลากับชมมาผ้ากวนแล้วนอที่นอานกันพอแล้ิีได้ออกไปหน้าอีกแล้่นี่กชมมาผ้ากวนนอ เากกดอลไรก็แช่ก็ติดตามให้เด้อพี่นองเดอ้อเขาก็พูดในเอฟซีถูกฐานเนาะที่เขามาให้กำลังแรงใจซาพอนตลอดมาเบิง่งให้มันจบขิดให้ซาพอนใ้เด้อพ่นองเดอ้อซาพอนอยากให้สมองผ่านไวไวสบายดี